ดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหม
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มแล้วนะ
พี่พี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
มีแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับเจมส์สุครับ
โอเควันนี้ได้มาร่วมงานวันนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างคะเจอแบบนักบาสแบบตัวตึงแบบจริงจังทั้งนั้นเลย
โอ้ ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน 3FIGHT3BASKETBOY ครับก็เป็นรู้สึกเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่พวกเราแบบได้มาเล่นบาสแล้วมาได้โชว์ศักยภาพ การเลี้ยงบาสเดาะบาสชูตบาสให้กับพี่ๆทุกคนได้ดูครับ
ใช่นัทเองก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ครับเพราะว่าในรายการนี้คือโหมีแต่พี่ๆนักกีฬาทั้งพี่นักกีฬาในวงการก็คือตัวตึงกันแล้วนะครับเรายังมีนักกีฬาทีมชาติเยาวชนอีก
จริง ใช่
บอกเลยว่าได้มาเล่นด้วยกันนี่คือ happy มากๆครับ
ครับ
ก็จะฝึกฝนให้พอครับ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าที่คิดเยอะมากๆแบบมากๆเลยเพราะว่าตอนที่เราซ้อมกันเองหรือว่าเราอ่ะคือเราก็มีเล่นด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วแต่พอมาเจอไอ้สนามจริงอ่ะทั้งความตื่นเต้นมากๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ยิ่งแบบยิ่งเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยเราเล่นแค่กี่นาทีเองนะ
6 นาทีทั้งเกม
6 นาทีเป็น5 นาทีที่รู้สึกว่ามันยาวนานมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ทุกคนนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นทีม Black หรือทีม White เนี่ยทุกคนเก่งหมดเลยเก่งมากๆเลยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ
ทีม Black ไม่ยอมแพ้หรอกครับ
แล้วสั่ง
ถึงจะทีม White อยู่ตรงนี้สองคนแต่ทีม Black ก็จะสู้ครับ สู้อยู่ดี
เก่งมากแล้วเก่งมากแล้ว
เก่งแล้วกันแล้วปกติแบบเล่นจริงจังหรือแบบเคยไปแข่งอะไรจริงจังมาก่อนไหมคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ตั้งแต่เริ่มเลยก็คือมีแข่งแบบ แข่งกีฬาบาสตอน มัธยมครับแต่นั้นคือแบบเป็นเล่นกีฬาสี แล้วก็ไปแข่งเฟชชี่แล้วก็แบบไปแข่งพวก ของจุฬาด้วยครับเป็นแบบคณะจุฬาอินเตอร์เกมอะไรพวกนี้ครับตอนที่ผมเรียน
ได้รางวัลอะไรมาบ้างไหมคะ
กีฬาสีได้เหรียญทองครับแต่ว่าเฟชชี่ไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าได้ เหมือนกับว่าตอนนั้นที่ผมอยู่จิ๊บใช่ไหมครับก็แบบได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับแล้วตอนนั้นทีมจิ๊บมีอยู่แค่6 คน แล้วคืออีกทีมหนึ่งมี15 คน
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย
เขา ไม่ได้เปลี่ยนตัวครับเหนื่อยมาก
น้องนัทอะ
ครับส่วนนั้นเองก็เริ่มเล่นบาสตั้งแต่มัธยมแล้วครับผมก็ตอนนั้นนะอยู่ที่สิงคโปร์นะก็เลยมีโอกาสได้เล่นกับเล่นใน CCA แล้วก็ได้ไปอยู่ในทีมโรงเรียนครับผมใช่มีไปแข่งตามแบบกับโรงเรียนอินเตอร์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้มีคนจิ๋วแต่ชมจิ๋วแต่แจ๋วเยอะเลยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
แจ๋วมากเก่งมาก
เนี่ยแหละมีกำลังใจในการซ้อมอีก 80 ชั่วโมงครับ
อืม
ครับผมอันนี้ไอ้คำถามคืออะไรนะ
เคยแบบแข่งอะไรจริงจังมาก่อนไหม
อ๋อคือแข่ง ก็ตอนสมัยมัธยมก็มีแข่งครับผมแบบว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็ตอนที่ช่วงจบมัธยมก็มีแบบว่าเป็นเดินสายครับผมตามงานแบบว่าอย่างเช่นงานสภากาชาดหรือว่างานที่ตามไอ้จังหวัดที่เขาแบบจัดมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แข่งตอน เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยจนเนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาแข่งจริงๆ
แล้วแบบแต่ละคนมีฟิตซ้อมอะไรยังไงบ้างไหมคะแบบเหลืออีกหลายแมตช์ที่จะต้องแบบเจอกับพี่เขาเลย
ครับสำหรับผมนะครับก็คือแบบเล่นกีฬาอยู่แล้ว ก็เลยแบบได้ฝึกวิ่งฝึกกระโดด แล้วก็ไปฟิตเนสก็แบบฟิตร่างกายครับทำให้แบบตัวเอง ไม่เหนื่อยตอนที่แข่งครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือว่าผมไปลงโปรแกรมขามาทำให้แบบกระโดดสูงขึ้นครับก็ จะช่วยเรื่องแบบกระโดดสูง แล้วก็จะช่วยเรื่องการ บาดเจ็บเรื่องขาด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้ขาพลิก ผิดปกติ บ่อยผิดปกติ ครับก็เลยแบบ
พลิกบ่อยผิดปกติ
ใช่ครับพลิกบ่อยกว่าปกติครับประมาณว่าแบบเดือนหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งแต่ว่าผมห้ามพูดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นอีกครับผม
อ๋อมันเป็นเคส
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวมันเป็นเคสครับกลัว
เคส
เข้าใจไหม
ห้ามพูดถึงนะห้ามพูดถึงนะ
ถ้าพูดถึงนะ
อย่ามานะอย่ามานะ
อย่ามานะ
อย่านะ
เออ
อย่ามาอีกนะ
อย่านะ ครับก็จะพยายามแบบ save ตัวเองให้มากที่สุดครับ
มาละ
อยากมีแบบเตรียมตัวซ้อมอะไรยังไงบ้างไหม
อ๋อโหยครับก็ช่วงอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะเริ่มแข่งรายการพอรู้ว่าจะได้เข้ามาในรายการก็มีการซ้อมเลยครับเพราะว่าจะต้องเจอแต่คนเก่งๆก็ซ้อมทั้งอาทิตย์ครับผมเมื่อวานก็ซ้อมถึง5
ครับ
ทุ่มเลยฮะ
ฟิตมาก
ใช่ครับก็เล่นเรื่อยๆครับ
ผมโทรไปถามน้องๆยังซ้อมกันอยู่เลยอย่างเงี้ย
ใช่แบบปกติพวกผมทั้งสามคนก็เป็นคนที่แบบออกกำลังกายกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับส่วนของผมก็จะพูดยังไงดีครับคือเหมือนกับแบบเราก็เล่นอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นบ่อยอะไรเงี้ยแต่พอรู้ว่าจะมีแข่งในรายการก็มีการเล่นที่ค่อนข้างบ่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมีการที่แบบว่าฝึกวิ่งมากขึ้นแต่ว่า บทเรียนที่ได้จากการแข่งในครั้งนี้ก็คืออาจจะต้องฝึก หายใจให้ดีก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าพอมันตื่นเต้นมากๆเนี่ยก็ชอบลืมหายใจตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่ายิ่งเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วนึกถึงตอนแบบนัดไปเล่นซ้อมกับพี่เจมส์นะครับแล้วแบบกำลังจะดวลกัน1-1แล้วแบบเดาะบาสอยู่นัดเดาะบาสอยู่พี่เจมส์ก็บอกนัดหายใจก่อนเพราะตอนนั้นนัดแบบหน้าแดงไปหมดแล้ว
หายใจก่อน
อย่า
เลยฮะ
ไม่
ลุ้นมากลุ้นมาก
ใช่แล้วคือความแบบว่าคือผมเคยพูดกันกับนัทกับโทมาแล้วแบบเฮ้ยเราแบบ เราจะได้เจอกันหรอหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วใช่แล้วคือผมเคยแข่งกันกับนัทตอนที่เล่นๆกันอะไรเงี้ยแล้วมาเจอกันในรายการเพราะว่าพวกผมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่คนละทีมกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
เราทั้งได้ลองเป็นทีมเดียวกันแล้วก็แข่งกันเองแล้วครับผม
ใช่ แล้วก็มาเจอกันจริงๆ
แล้วก็เจอกันอีกฮะ
ใช่สนุกมากสนุกมาก
อืม
แล้วผลงาน
อ่า
มีอะไรที่แบบ spoil
นี่
แบบ
เราพูดถึงผลงานที่เพิ่ง
เร็วๆนี้
on air จบไปเลยไหมครับผม
ได้เลยได้
เฮ้ย
นี้สำคัญ
เลย
ครับก็
มากๆเลย
ขอฝากผลงานของ กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ เป็นผลงานของโทมัสก้อง แล้วก็แบบอูอูเซฟ ตีตีปอตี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 มอปอปอ
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
ครับ แล้วก็แบบฝากกัจจิด้วยครับผมก็ฝากนักแสดงกี่หมื่นฟ้าทุกท่านเลยครับ แล้วก็รอติดตามผลงานของได้เลย เพราะว่า เดือนนี้ใช่ไหมเดือนกุมภา
อ่
อ่าใช
จะเป็น่
าเขาบอกว่า
เดือนที่เสิร์ฟพี่ๆทุกคน
ชีเสิร์ฟแต่อะไรพิเศษพิเศษ
ใช่ครับคือ
ดูมันดีเสิร์ฟ
ใช่ ใช่ครับก็ถือว่า
ดูมันดีเธอ
ใช่ครับคือถือว่าเป็นเดือนที่หลายๆคนน่าจะแบบ
รอ
น่าจะฟูจบละใช่
ครับรอแบบรอติดตามได้เลยครับรอคือช่วงประกาศได้เลย
ใช่ว่าพวกเราจะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นกันบ้างนะครับ
พี่ว่าไม่บ้างนะพี่ว่าน่าจะเยอะเลยแหละ
อืม ทำให้ทุกคนน่าจะตื่นเต้นโอ้จะ
เอาแบบว่าโอกาสว่า ใช่น่าจะตื่นเต้น
ไม่พูดดีกว่าเนาะ
อ่าใช่
line up
อืม
ใช่โอ้
จะมีหนึ่งในนี้งานผลงานของหนึ่งในนี้หรือเปล่านะ
ผมยังไม่ชัวร์เลยว่ามี line up ไหม
ครับผม
แหมเรา
แต่เรามีไลน์กันอยู่
แต่ตลอดเวลาอยู่ก็อยากให้ติดตามครับผม
ครับ
รับรองว่าน่าจะไม่นานเกินไป
อ่า
แล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป
อืม
ได้ฮะประมาณสองเอ้ย
เฮ้ย
ครับ
ตอบ
รอติดตามเลยครับ
ครับนั่นแหละ
สองวินาที
ไม่ น่าจะ2-3 เดือน
ครับ
พูดเลยครับผม
เอาเป็นว่าพวกเรามั่วทุกคนรอติดตาม
ได้ครับ
ดูมันดินะครับ
ครับฝากพี่ๆนักแสดงดูมันดิทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากดูมันดิอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับผม ได้ครับผมแล้วก็ขอฝากรายการ T5T Basketball ด้วยครับผมใช่ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอกับพวกเขาอีก
บาสเกตบอล ใช่
เจอกันอีกแน่ทีมแบ็กเหรอฮะเราอ่ะนะ
ต้องเจอแน่ๆ พี่ครับพี่โอมช่วยผมด้วยครับ
นั่นแหละครับผมสนุกสนุกครับ
อ่า
โอเค
โอเคครับ
มีอะไรอีกไหมคะทุกคน
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert หน่อยนะคะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้
ครับ
เป็นเท่าไหร่ภาพนิ่งนะภาพนิ่ง
โอเค
โอเค เท่าไหร่คะกล้องนี้นะคะ 1 2 3 หยิบหน้าให้หน่อยค่ะ1
ครับ
2 3ค่ะ
ผมจะ
ตกใจเลย หมดยัง เรียบร้อยไหมคะ
ขอโทษครับ
ไปวงดี
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มันเดินต่อนะ
<laughs>